เข้าเบรกสามพอดีนะครับเพื่อนๆครับ เป็นข่าวประจำรายการ เพียงแต่วันนี้ ข่าวประจำรายการ แตกต่างจาก อื่นเบรกอื่นๆเพราะว่า ผมมาอยู่บ้านเพื่อน ที่อยู่ในบรรยากาศที่เห็นหิมะพอดีก็เลยคิดว่าเอ๊ะ วันนี้ขอเริ่ม ข่าวประจำรายการ ในหัวข้อเดียวกันนี้นะครับ ที่ข้างนอกเป็นบรรยากาศสดๆ ก่อนอื่นผมขออนุญาตแจ้งข่าว เรื่องของเพนกวินนะครับ ขณะนี้การชุมนุมของพี่น้องประชาชน ยังมีต่อเนื่องข่าวก็เข้าไปหาเพนกวินอยู่ในเรือนจำ เพนกวิน ได้มีจดหมายออกมาผมถือว่าจดหมายของเพนกวินวันนี้มีคุณค่านะครับ ในฐานะนักต่อสู้ ที่เขามีใจเด็ดเดี่ยว แม้เราจะไม่อยากให้เขาอดอาหารเพราะกลัวเขาจะเสียชีวิต เขาก็รู้ เขาจึงส่งข่าวเข้ามาการชุมนุมของพี่น้องประชาชน นะครับ เมื่อวานนี้ ในวันอาทิตย์ ที่ คุณจตุพร นำการชุมนุมอยู่ เขาน่าจะรู้ข่าวครับ ผมขออ่านข่าวจดหมายของเพนกวินนะครับ ในบรรยากาศสดๆอย่างนี้ จดหมายถึงเพื่อนอันเป็นที่รักยิ่ง สองสามวันมานี้ทนายเล่าให้ฟังทุกวันว่า เพื่อนทุกคนคิดถึงเราเป็นห่วงเรา และอยากให้เราเลิกอดอาหาร เราก็คิดถึงและเป็นห่วงเพื่อนมากๆเหมือนกัน เมื่อหลับตานอนก็ฝันแต่ว่าได้ออกมา ร่วมต่อสู้กับขบวนข้างนอก พออยู่ในนี้ ก็คงจะร่วมขบวนไม่ได้คงได้แต่นั่งอดอาหารประท้วง ความอยุติธรรมเพื่อส่งแรง และส่งใจให้ทุกคนข้างนอกได้รู้ว่า เราอยู่ข้างในก็ยังสู้อยู่ สู้ไปกับข้างนอกเช่นกัน เราไม่สามารถจะเลิกอดอาหารตามที่ฝากทนายมาบอกได้ เพราะความยุติธรรมยังไม่ถึงเรา และยังมาไม่ถึงประชาชน ถึงการอดอาหารจะทำให้เราหิวข้าว แต่ถ้าเราเลิกอดอาหารตอนนี้เราก็จะต้องใช้ชีวิตโดยที่หิวโหยความยุติธรรม หิวโหยสิทธิเสรีภาพและหิวโหยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เรามีปณิธานว่า ถ้าอดอาหารไปจนกว่าศาลจะคืนความยุติธรรมให้กับเสรีภาพทางความคิดหรือจนกว่าชีวิตเราจะหาไม่ และเราก็ตั้งใจจะทำตามปณิธานนั้น ขอให้ทุกคนใจต่อสู้อย่างเต็มแรงกายแรงสมองและแรงใจเพื่ออุดมการณ์เพื่อประชาธิปไตยและเพื่อประชาชน จงสู้ ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีเรา พิชชีวรักษ์สองเมษายนสองห้าหกสี่สถานกักกันสถานกักขังกลาง ปทุมธานี จดหมายนี้เป็นจดหมายวันที่สองนะครับแต่ว่ากว่าจะโพสต์ออกมาข้างนอกก็ใช้เวลาหน่อย สิ่งที่ผมจะคุยกับท่านต่อไปนะครับ ข่าวสำคัญก็คือ ข่าวของศาล ผมพูดกับท่านเมื่อเบรกแรกแล้วว่า วันนี้ที่สหรัฐอเมริกา ในตลาดหลักทรัพย์ เขาจับเรื่องการทุจริต โกงภาษีของโตโยต้าในประเทศไทย แน่นอนครับเรื่องนี้ ถ้าอเมริกา ที่ตลาดหลักทรัพย์ไม่ปูดขึ้นมา เรื่องราวในประเทศไทยเงียบหายไปแล้วครับ และมันไปโยงกับ เรื่องของผู้พิพากษาในศาลฎีกาบางคน กินสินบนเรื่องนี้ ปรากฏว่า โฆษก ศาล โฆษกศาลฎีกาออกมาแถลงท่านจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านนะครับ โฆษก ศาลแจง กรณีข่าวสินบนโตโยต้าติงเรื่องยังไม่มีมูล นี่ครับ คือศาลไทยวันนี้ มันเน่าไปทั้งโลกแล้ว เรื่องโตโยต้า หนีภาษี มูลค่าหมื่นกว่าล้าน และมีการให้สินบนแก่ศาล โฆษกศาลจะมาบอกว่า เรื่องยังไม่มีมูลย้ำหากมีมูลแน่ชัดจะดำเนินการเด็ดขาด ประชาชนอยากจะดูเหมือนกัน แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่เพิ่งเกิดเมื่อวานนี้ เกิดมาตั้งแต่ก่อนการรัฐประหาร ที่ผมบอกท่านนะครับ ปรากฏว่าเรื่องมันแดงขึ้นแล้ว ไอ้เจ้า ประธานโตโยต้า ไปร่วมกับกปปส.เพื่อจะล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็เพื่อผลประโยชน์ คดีนี้ไงครับ นี่มันเจ็ดปีไปแล้วนะครับไม่เดินหน้าเลย จนกระทั่งตลาดหลักทรัพย์อเมริกาเขาจับเรื่องนี้ขึ้นมา ผมเลย เอาอันนี้เรื่องนี้มาแจ้งให้ท่านทราบว่า โฆษกศาล มาแจ้งก็ไม่เป็นไรครับ ท่านวินิจฉัยได้เอง ว่าศาลวันนี้มันโปร่งใสแค่ไหน และวันนี้ปรากฏว่า ข่าวเรื่องนี้ ผมยังติดตามอยู่ อีกข่าวหนึ่งคือการชุมนุมของจตุพร ผมก็ออกคลิปคุยกับท่านไปแล้วตั้งแต่ล่วงหน้า ผมไม่ได้ขัดขวาง และผมเสนอให้พี่น้องว่าการสามัคคีแนวร่วม เพื่อล้มนายประยุทธ์ เป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องทำ เพียงแต่ว่าคุณ จตุพรนั้นอาจจะมีเครดิตบางอย่างเสียไป ผมก็ติดตามการชุมนุมตลอดครับ ก็เห็นว่าเมื่อวันอาทิตย์นั้นมีคนมาในจำนวนหนึ่งผมไม่ตำหนิว่าน้อยไม่เป็นหมื่นเป็นแสน แต่เห็นใจว่า นี่คือการจุดประเด็นเริ่มต้น ที่เราจะต้องใช้ยุทธวิธีที่หลากหลาย ในการ ล้มระบบเผด็จการของนายประยุทธ์ ซึ่งคุณจตุพรเสนอว่าไม่แตะต้องสถาบันกษัตริย์ แล้วจะล้มประยุทธ์ ผมตั้งประเด็นไว้ว่า จะจะเป็นไปได้หรือไม่ อันนี้ติดตามกันต่อไปนะครับ ก็อยากจะให้ท่านเห็นการชุมนุมของคุณจตุพร ปรากฏว่า มีประชาชนอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ นี่ reporter รายงาน มีหนังสือพิมพ์ ทุกฉบับลงข่าวนี้หมด ผมอาจจะไม่ได้เอามาให้ท่านดูทั้งหมด แต่ว่าไอ้หนังสือพิมพ์บางฉบับสิครับ อย่างเจ้าไทยโพสต์เนี่ย ดูพาดหัวครับนี่เป็นกำลังใจให้จตุพรนะครับ เมื่อเรามีภารกิจร่วมกัน ในการที่จะโค่นล้มเผด็จการของนายประยุทธ์ แต่ว่าวันนี้มันมีวิกฤตอย่างที่นายจตุพรปราศัย มันแบ่งให้เราแตกแยกเป็นเหลืองเป็นแดง ทำให้กำลังอ่อนแอและอะไรที่เกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองมันจะจัดการทันที วันนี้เท่าที่สังเกตดู เหลืองยังไม่มานะครับ มีแต่แดงของเราส่วนใหญ่ ดังนั้น ก็ให้กำลังใจแก่พี่น้องประชาชนที่ไปชุมนุมแล้วเขาจะชุมนุมทุกวัน วันจันทร์นี้ก็ชุมนุมอยู่ ท่านก็คงจะเห็นการชุมนุมในวันนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่สี่ ที่ห้า เพียงแต่วันที่หก เขาก็จะเว้นให้กลุ่มราษฎรชุมนุมอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณดีที่เราเข้าใจกันแล้วถือว่ามีแนวร่วม มีเป้าหมายเดียวกัน และก็ดูท่าทีการชิมลางนั้นปรากฏว่า ไอ้เจ้าประยุทธ์ก็ทำท่าฮึดฮัดเหมือนกัน แต่ตำรวจ ไม่ดำเนินการปราบ หรือดำเนินการแบบเดียวกับคณะราษฎรชุมนุม ท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้วัง เป็นคนคุมสถานการณ์ทั้งหมด ถ้าคณะราษฎรชุมนุม มันจะเล่นงานทันที แต่คุณจตุพรชุมนุมมันทำเฉย จะเฉยเพราะว่าไม่ได้พูดถึงกษัตริย์ หรือว่าจะเฉยเพราะว่ายังใหม่ๆอยู่ยังไม่แน่อันนี้จะต้องติดตามสถานการณ์นะครับนี่คือ ข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย ที่จะบอกกับท่านว่า วันนี้เราติดตามต่อไป หนึ่ง ดูซิว่าวังจะเข้ามาอุ้มประยุทธ์โดยล้มหรือกวาดล้างการชุมนุมที่นำโดยกลุ่ม ประชาชน เราไม่ทนแล้วที่ นายจตุพรทำนี้ หรือสอง ผมให้กำลังใจคุณจตุพร วันนี้ผมคิดว่าผมเชื่อมั่นในระดับหนึ่งนะไม่ได้ทั้งหมด ว่าจตุพร มีเป้าหมายที่จะ ขับไล่ ไอ้เจ้า ประยุทธ์นี่แน่นอนเพียงแต่ จะขับไล่แค่ไหน จะมีกระสุเอียกลางทางไหม อันนี้จับตาดูครับ ขณะนี้ เห็นแล้วว่า ขับไล่แน่ แต่ทั้งหมดนี้เครดิตของคุณจตุพรจะกลับมาได้หรือไม่ เป็นอีกประเด็นหนึ่ง ที่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยและเสื้อแดง ก็จะต้องจับตาดูและถ้าเป็นไปได้ อะไรก็แล้วแต่ครับ ที่จะนำไปสู่การ ขับไล่นายประยุทธ์ได้เราต้องช่วยกันเราต้องทำ แต่ว่าวันนี้ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าความไว้เนื้อเชื่อใจต่อแกนนำการชุมนุมนั้น อาจจะมีแผลบ้าง ก็ไม่เป็นไรครับ คุณจตุพรก็ต้องพิสูจน์ตัวเองในกรณีนี้ วันนี้ศัตรูยังมีอยู่ หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ที่เป็นหัวเหลือง ยังไม่แน่กำลังดูท่าทีจตุพรอยู่ ถ้าศักยภาพสามารถจะล้มนายประยุทธ์ได้ไม่รู้ว่าไทยโพสต์จะแสดงตัวยังไงผมจับหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ไทยโพสต์เพราะอะไร เพราะเป็นหนังสือพิมพ์ที่อยู่กับฝ่ายเผด็จการเต็มที่ และเป็นหัวเหลืองแน่นอน ดูวันนี้สิครับ ใช้คำว่าตู่ขู่มืดฟ้ามัวดิน เห็นไหมฮะ นี่เป็นการลงหัวข่าว อ่าน อ่านทิศทางของไทยโพสต์ก็คือ ถากถางว่าพวกไม่มากคนมาชุมนุมไม่มาก ใช้ชื่อว่าขู่มืดฟ้ามัวดิน เอานะฮะ เรื่องของ จตุพร มาพูดถึงข่าวประจำรายการ สุดท้ายอ๋อเดี๋ยวนิดนึง นี่เป็นข่าวของมติชนนะครับที่บอกว่าแม้ ฝนจะถล่มแต่คนก็มา นี่ครับ ข่าวสุดท้ายวันนี้ เป็นข่าวของ คุณพิมรี่พาย เรื่องบ่อบาดาล กับไอ้ป้อม คุณพิมรี่พายวันนี้ต้องยอมรับว่า สื่อและก็สังคมจับตา และเธอฉลาด ที่จะ เอ่อ เป็นข่าวทำให้คนติดตาม เป็นไวรัลได้ เธอแสดงออก เผชิญหน้ากับรัฐบาลเผด็จการนี้อย่างไกลๆไม่เต็มตัวอันนี้เราไม่ว่าเธออยู่แล้วครับ แต่ว่าเป็นแบบอย่างอันหนึ่งว่าประชาชนทุกฝ่าย สามารถที่จะ มีส่วนในการ ขับไล่นายประยุทธ์ได้ด้วยรูปการต่างๆคุณพิมรี่พายนี้ ใช้วิธีการ ใช้วิธีการนำเสนอ เปิดโปงรัฐบาลเผด็จการนี้คอร์รัปชัน พอดีตรงกับเรื่องการคอร์รัปชันของโตโยต้าพอดี เป็นการเปิดโปงทั้งกระบวน นะครับตั้งแต่ การคอร์รัปชันขนาดใหญ่ที่สุด องค์กรภาคีคอร์รัปชันกำมะลอที่ หลอกลวงประชาชน วันนี้ คุณพิมรี่พายมาเจาะยางคสช.ผมเลยต้องออกข่าวนี้ คงจำได้ว่าคุณพิมรี่พายนั้นขึ้นไปช่วย เด็กๆบนภูเขา เป็นข่าวไปแล้ว หลายเดือนตั้งแต่ปีที่แล้ว ทำให้คนรู้จักเธอมากมาย ข่าวของเธอเกี่ยวกับ การขุดน้ำบาดาลเธอไปขุดบ่อบาดาล ให้เด็กๆให้ชุมชนต่างๆตามที่กำลังเธอมี นี่ครับ ไทยรัฐ วันที่สามสิบเอ็ดมีนาได้ใจอีกแล้วพิมรี่พายช่วยชาวบ้านให้มีน้ำใช้ การขุดบ่อบาดาลด้วยเงินของเธอเอง กลายเป็นการสร้างชื่อเสียงให้เธอและดังมากขึ้นเพราะบ่อบาดาลที่เธอขุดนี้ ถูกเป็นสิบเท่าของบ่อบาดาล ของราชการ ของไอ้ไอ้รัฐบาลชุดนี้ ปรากฏว่า ไอ้ป้อมเขาไปถาม ไอ้เจ้าป้อมหรือไอ้ไอ้ประวิตรมันก็บอกว่า บ่อบาดาลราคาไม่เท่ากัน ไอ้ที่แพงกว่าพิมรี่พายสิบสิบเท่านะ จากห้าแสนเป็นห้าล้าน บางทีกว่าห้าล้านอีกสิบล้านก็มีเนี่ย ไอ้ป้อมก็บอกว่ามันไม่เหมือนกัน เพราะว่า บ่อนี่ของรัฐบาลขุดลึกกว่าพิมรี่พาย วันนี้พิมรี่พายเลยบอกว่า นี่ครับ เธอย้อนแรงฮะ <laughs> ในรายงานข่าวเธอบอกว่า เธอเนี่ยไม่กล้าขุดลึก เพราะกลัวจะไปเจอนรก ก็แปลว่า ไอ้ป้อมโกหก ประยุทธ์คอร์รัปชัน ก็มีอย่างที่ไหนครับ ของเธอ แค่ไม่กี่แสน แต่ไอ้ป้อม บ่อถูกที่สุดสองล้านครับ นี่หนังสือพิมพ์ผู้จัดการ หนังสือพิมพ์ผู้จัดการบอกว่าบ่อของรัฐบาลนี่เกือบสองล้านสะท้อนการ ช่องโกงกินกัน ประชาชาติธุรกิจบอกว่าบ่อบาดาลรัฐบาล แพงกว่าของพิมรี่พายสิบเท่าครับ คนก็ตั้งคำถามว่ามันเพราะอะไร ไอ้ป้อมก็มาบอกว่าเป็นเพราะ ของรัฐบาลขุดลึกกว่า เธอเลยบอกว่าเธอจะขุดลึกก็ได้แต่กลัวนรกเหมือนพวกมึงนะ <laughs> เลยขอติ่งนิดหนึ่งว่า วันที่ไอ้ป้อมไอ้คอสอชอเนี่ย มันยังมีอำนาจมาตราสี่สิบสี่ พรรคการเมืองหลายพรรคที่เป็น ทุกวันนี้อย่างพรรคเพื่อไทยเขาก็ไม่ได้กลัวครับ เขาเปิดโปง เรื่องการทุจริต ของรัฐบาลชุดนี้ เรื่องงบภัยแล้งจำได้นะครับ ไอ้ป้อมเนี่ยมันโกงสารพัดไม่ใช่เรื่องนาฬิกานาฬิกาเนี่ยมันเป็นหลักฐานเท่านั้นเอง แต่ว่า งบภัยแล้งเนี่ยหลายพันล้าน ที่มันเอาไปให้ องค์การทหารผ่านศึกทำ แล้วองค์การทหารผ่านศึก ก็ไม่ทำเอาไป เอาไป ส่งต่อสัญญา ตามระเบียบราชการทำไม่ได้นะครับ รับมาแล้วไปให้คนอื่นทำนี่ทำไม่ได้ มึงเอามันเอาไปให้องค์การทหารผ่านศึกทำ มันองค์การทหารศึกผ่านศึกก็ต้องทำสิครับ แต่ไม่ทำเอาไปผ่องต่อ แล้วกินหัวคิว คอร์รัปชันเห็นเห็น ตอนนั้นพรรคเพื่อไทยผมจำได้คุณปลอดประสบ นะครับคุณนครตอนนั้นยังไม่ได้ย้ายพรรคมาอยู่พรรคเพื่อไทยอยู่ประชาธิปัตย์เขาก็ออกมาเปิดโปงเพราะประชาชนร้องเรียน มีหลักฐานว่ามันไม่ขุดสักที จะมันจะขุดได้ไงก็เงินผ่องลงไปสองทอดสามทอดสี่ทอด เหลือเงินนิดเดียวครับ แบ่งหัวคิวกินกันจนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะไปเหลือเงินขุดได้ยังไง ก็เลยกลายเป็นปัญหา มีการนำเสนอร้องเรียนปปช.แต่ลูกน้องมันเป็นประธานมันไม่ทำ ไอ้ประธานปปช.ไอ้คนที่บอกว่ายืมนาฬิกายี่สิบห้าเรือนไม่เป็นไรไม่ได้แจ้งทรัพย์สินไม่เป็นไรเนี่ย จนถึงวันนี้ไม่มีการสอบทุจริต ขององค์การฐานพันศึกสมัยที่ไอ้ป้อมมันยังมีมาตราสี่สิบสี่อยู่ในมือท่านเห็นไหมครับ ผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาคุยกับท่านอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน วันนี้ พรรคก้าวไกล เขาก็แจ้งครับ เขาพานักข่าวไปลงพื้นที่ บอกว่า บ่อลึกสามร้อยเมตรตามสเปคที่รัฐบาลบอก เอาเข้าจริงๆ เขาบอกว่านอกจากลึกไม่ถึงแล้วตั้งแต่ ไปเจาะก็ยังไม่เคยใช้เลยครับ แล้วไม่ได้เจาะตามที่ประชาชนเรียกร้อง หมายความว่ายังไง มันจะหาแดกกัน จะเจาะตรงไหนมันก็ไปเจาะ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 มาเร่งเร่งเจาะไม่ต้องเสียเวลา แล้วนี่คือหลักฐานเขาบอกว่างบทั้งหมด ที่เกี่ยวกับภัยแล้งนี่ แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้าน แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับไม่ใช่ แปดพัน กว่าล้านนะ แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้าน ท่านเห็นแล้วนะครับ ที่คุณพิมรี่พายบอกว่าไม่กล้าเจาะลึกเพราะกลัวจะเจอนรกข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมเลยนำเรื่องนี้มาประกอบ ในส่วนข่าวประจำรายการวันจันทร์นี้ เป็นเรื่องของการทุจริตทั้งขบวนครับ ที่เป็นรูปธรรม ตั้งแต่ผมเริ่มต้นจากข่าวเรื่องโตโยต้า ที่ไอ้ประมลไอ้ประมูลไอ้ประมลเนี่ยประธานโกโกต้าโตโยต้าเนี่ย มีการโกงภาษีรถยนต์พรีอุส จนมาถึงบ่อบาดาล โอเคนะครับวันนี้ก็บรรยากาศสดใส บ้านพักพวกกันอยู่ใกล้ๆมีหิมะ ผมออกรายการสด ส่วนหนึ่งอยู่ในห้อง แล้วส่วนอีกส่วนหนึ่งตอนท้ายนี้เลยเอาบรรยากาศสดๆสดใสมาให้ท่านดูครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในรายการเกาะติดคิดทันข่าว ผมก็เคลื่อนไหวไปอย่างนี้แหละครับ อะไรที่พอจะเป็น ทำให้เพื่อนๆสดชื่นแฟนรายการเราสดชื่นได้ก็ เอามาเติมเต็มข่าวสารมาเติมเต็มความสุขด้วย แล้วพบกันใหม่วันพฤหัสครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ